เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา
สวัสดียามเช้า ณลานบั้งไฟ
ยม ราชาโน
วังนาคินคำชะโนด
ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 11 เมษายน
ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโต
2565 ตามท้องถนนนะ
เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
เส้นทางแห่งรถยนต์ก็หลั่งไหล
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
กลับถิ่นฐานบ้านเกิด
อิติปิโสภควา
แต่ละที่แต่ละแห่งแต่ละจังหวัด
ยม ราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
ขับรถขับลาก็
อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
พึงระลึกถึง นะคุณพระพุทธคุณพระธรรม
ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา
คุณพระอริยสงฆ์ นะพระคุณพ่อพระคุณแม่
ยักขพันตาพัทภูริโต
พระคุณครูอุปัชฌาอาจารย์
เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
นะ รถลาก็ค่อนข้างเยอะ
อิติปิโสภควา
เราท่านทั้งหลาย ที่ศรัทธาในองค์พ่อปู่
ยม ราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
ศรีสุโธนาคราช จงอย่าได้ประมาท
อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
นะ เวลาขับรถก็อย่าดื่ม
ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา
ฉะนั้นต้องเตือนกัน
ยักขพันตาพัทภูริโต
นะ ผู้ที่อยู่ใกล้ชิด
เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
นะก็เตือนกัน นี่
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
ฉะนั้น การที่เราเดินทาง
อิติปิโสภควา
ตามท้องถนนแต่ละที่แต่ละแห่งนั้น
ยม ราชาโน
นะเพื่อนร่วมทางก็มีค่อนข้างเยอะ
ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
นะหลากหลายอารมณ์หลากหลายรูปแบบ
อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน
นะ ฉะนั้นการดื่มนั้นลดละเลิกได้ก็ดี
จตุมหาราชิกา
ในการขับรถขับรา
ยักขพันตาพัทภูริโต
ลำพังเราไม่ดื่ม
เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
อารมณ์เรามันก็ฉุนเฉียวอยู่แล้ว
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
การขับรถนานๆก็มีการเมื่อย
อิติปิโสภควา
นะฉะนั้นมหาสงกรานต์ปีนี้
ยม ราชาโน
นะก็จงดูแลตัวเอง
ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
นะ กลับบ้าน รดน้ำดำหัวขอพรพ่อแม่ขอขมาคุณพ่อคุณแม่
ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา
นะจงเป็นวัฒนธรรม
ยักขพันตาพัทภูริโต
ที่ดีงาม
เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
เพราะโรคภัยโควิดก็ยังมีอยู่ ในโลกใบนี้
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
ดังนั้นเราท่านทั้งหลาย
อิติปิโสภควา
ก็จงอย่าได้ประมาท
ยม
นะ
ราชาโน
อย่าได้ประมาทที่เป็นสายบุญสายธรรมก็ดีที่เป็นเพื่อนใน TikTok ก็ดี
ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
หรือเป็นเพื่อนใน Facebook
ท้าวเวสสุวรรณโน
นะเราส่ง
จตุมหาราชิกา
ความห่วงใย
ยักขพันตาพัทภูริโต
นะ เราส่งบุญบารมีให้กันในโลกออนไลน์
เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
เหมือนที่โควิดมันมาแยก
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
ให้เรา นะ
อิติปิโสภควา
จัดแจงให้เรา นะในการที่เราใช้ชีวิตนั้นโควิดก็ถือว่าในบางอย่าง
ยม ราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
ต้องขอขอบคุณเขาที่เขาจัดแจงให้เราได้รู้
อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
อันไหนควรอันไหนไม่ควรอันไหนที่จะ
ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโต
ทำหรือไม่ทำ ความดีนั้นเป็นสิ่งที่ดีจงภาคเพียรเข้าไว้
เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
นะเป็นเกราะป้องกันชั้นเลิศ
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
นะเป็นกำลังใจให้ท่านทั้งหลายเด้อ ผู้ที่ศรัทธา
อิติปิโสภควา
ในพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชเดินทางมาวังนาคินคำชะโนดก็ขอให้
ยม ราชาโน